ดาวพฤหัสเป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ตามหลักโหราศาสตร์ ถือเป็นดวงดาวที่สำคัญ เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ เป็นดวงดาวที่เป็นตัวแทนของศีลธรรม ความดีงาม ผู้ใหญ่ที่พึ่ง ผู้พิทักษ์รักษา ขณะนี้จะโคจรเดินถอยหลัง โดยเดินถอยลิบดาเป็นครั้งแรกในวันที่ 29 สิงหาคม 2566 นี้ และจะเดินถอยหลังอย่างต่อเนื่องถึงสิ้นปี 2566 ตามหลักโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสมีความสำคัญในชีวิตมนุษย์ และแทนอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายคือหัวใจ ในขณะนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่หัวใจกำลังเข้าสู่จุดผิดปกติเต้นจังหวะเต้นอ่อนแรงทำให้กระทบกับการดำรงชีวิตของคนหมู่มาก คนในสังคม ส่งผลต่อการงานสุขภาพและทรัพย์สิน ดาวพฤหัสนั้นยังเปรียบเสมือนส่วนผลในพฤกษาชะตา ในช่วงเวลาที่ดวงดาวโคจรเดินถอยหลัง จึงเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ไม่สามารถออกดอกออกผลได้ตรงตามที่ต้องการ ผลผลิตนั้นอาจจะเน่า อาจจะน้อย อาจจะมาก หรืออาจจะไม่ได้มาตรฐาน จึงเสมือนจะทำการสิ่งใดในช่วงเวลานี้อาจไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ดาวพฤหัสนั้นยังแทนบุคคลคือพ่อ ผู้ใหญ่ที่พึ่ง คนที่คอยป้องในเวลานี้จะถอยห่าง อ่อนแรง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม อย่างไรก็ดี ดาวพฤหัสนั้นยังเป็นตัวแทนบุคคลและอาชีพ ครู พระ แพทย์ นิติศาสตร์ ศาสนา ปรัชญา การศึกษา การแพทย์ กำลังเดินถอยหลังเข้าใกล้ภพวินาศ ส่งอิทธิพลให้ผู้ใหญ่ต่างแดนจะกลับมา ศาสตร์โบราณ ความรู้ในเชิงจิตวิญญาณ การแพทย์แผนไทย ต่างประเทศ ออนไลน์ โหราศาสตร์โดดเด่น แต่ความยุติธรรม ศีลธรรม ก็กำลังเดินถอยหลังเข้าสู่จุดวินาศเช่นเดียวกัน ดังนั้นความเสียหายในวงการการศึกษา ศาสนา การแพทย์ ความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมก็เกิดคำถาม แต่อย่างไรก็ตาม ดาวพฤหัสจะเดินเป็นปกติ ฟ้าหลังฝนจะเกิดขึ้นในปี 2567 ค่ะ ดาวพฤหัสปัจจุบันโคจรกลุ่มลัคนาราศีเมษ ซึ่งถือเป็นลัคนาของดวงเมืองและดวงโลก แต่ว่าดาวพฤหัสจะส่งผลกระทบต่อแต่ละบุคคลต่างเรื่องราวกันออกไป ขึ้นอยู่กับคุณอยู่ที่ราศีอะไร ดาวพฤหัสส่งผลกับเจ้าเรือนไหนกับดาวดวงไหนที่โคจรลอยสัมพันธ์ ลัคนาราศีเมษ หากในพื้นดวงเดิม คุณมีดาวอาทิตย์ตั้งรับ ดาวอาทิตย์ดวงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุด เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ในพื้นดวงเดิมแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นผู้ที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรี ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณ เพราะดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตร การที่ดาวพฤหัสโคจรผิดปกติมาสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ของคุณนี้ คู่มิตรจึงไม่ส่งผลดีค่ะ ผู้ใหญ่ที่มีอาจจะทำตัวออกห่าง ผู้ใหญ่อาจจะให้โทษ ระวังถูกปลดถอดยศหลุดจากตำแหน่ง ระวังโรคที่เกี่ยวกับดวงตา ความดันระบบเลือด รวมถึงสุขภาพของคุณพ่อหรือสามี หากในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวจันทร์ลอยที่ราศีเมษ ดาวพระจันทร์เดิมเป็นมหาจักรค่ะ แสดงว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวค่ะ มีความอ่อนโยนละเอียดอ่อนชอบดูแลและบริการ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาสัมพันธ์กับดาวจันทร์เดิม พฤหัสทับจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย มิได้ปล่อยให้เสียขันหมากมั่น คนโสดจะมีโอกาสพบรักหรือสานสัมพันธ์กับคนรู้จักในอดีต คนที่เคยห่างหายกันไปมีสิทธิ์จะกลับมาในช่วงเวลานี้ แต่คนมีครอบครัวแล้วอาจมีความขัดแย้งในครอบครัว บ้านมิใช่บ้าน ครอบครัวจะแปรเปลี่ยนไป ปัญหาอาจจะเกิดจากผู้ที่เป็นที่พึ่ง เช่น คุณพ่อหรือสามีสัมพันธ์กับทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน บางคนมีปัญหาเรื่องการจัดการมรดก การนำทรัพย์สินเข้าธนาคาร หรือปัญหาการผ่อนชำระ หากคนในครอบครัวชวนให้ซื้อบ้าน รถ ที่ดิน หรือนำสินทรัพย์ไปจำนอง หรือขอให้ช่วยค้ำประกัน อาจเกิดปัญหาตามมาได้ในภายหลัง หากพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอังคารลอยในราศีเมษ ดาวพระอังคารเดิมเป็นเกษตราธิบดีค่ะ พื้นดวงคุณเป็นคนลุย ขยัน และเป็นผู้มีฝีมือมาก ถ้าเป็นนักกีฬาก็ถือว่าเป็นนักกีฬาชั้นเยี่ยม นักกีฬาเหรียญทอง ขณะนี้เหมือนว่ามีคนกำลังสนใจในความสามารถของคุณ อาจจะเข้ามาทาบทามให้โอกาส โดยเฉพาะเจ้านายหรือผู้ที่มีคุณวุฒิสูงกว่า บางคนอาจจะพยายามซื้อตัวคุณอยู่ ดาวพฤหัสถึงอังคารดาวคู่สมพลจึงเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ซึ่งเขาก็ควรจะได้ เราก็ควรจะได้ แต่การโคจรผิดปกติคุณอาจจะเพลี่ยงพล้ำโดนหลอก ลงทุนลงแรงไปก่อนแล้ว แต่ว่าเขาได้ฝ่ายเดียว สุดท้ายเรานั้นแสดงฝีมือแต่ไม่ได้อะไรเลย หากในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวพุธโคจรลอยอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพุธเดิมอยู่ในราศีธาตุไฟ คุณเป็นคนพูดเก่ง พูดแรง โดดเด่นด้านการค้า การวิเคราะห์แยกแยะ ปัจจุบันดาวพฤหัสโคจรร่วมกันกับดาวพุธ ทั้งดาวพฤหัสและดาวพุธถือว่าเป็นดวงดาวที่แทนองค์ความรู้ พฤหัสคือครู พุธคือนักปราชญ์นักธุรกิจเหมือนในช่วงนี้คุณจึงมีเรื่องให้คิดมากมาย บางท่านเรียนรู้มาก อ่านมาก ฟังมาก ได้คำแนะนำก็มาก ในช่วงเวลานี้บางคนอาจจะได้รับคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ที่เคารพ คนที่คุณเกรงใจมาก เพราะมีคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่า และปกติคนเหล่านี้ก็เป็นที่พึ่งของคุณ แต่คำแนะนำใดๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะคะ ต้องฟังหูไว้หู หากเข้าพบแพทย์อย่าลืมต้องมี second opinion เสมอนะคะ การเรียนการศึกษาในช่วงเวลานี้อาจจะติดขัดได้ค่ะ หากพื้นดวงเดิมคุณมีดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีเมษคุณก็คือดาวพฤหัสคุณคือผู้ชอบใฝ่เรียนรู้ผู้มีปัญญาเป็นผู้มีคนเคารพนับถือมากค่ะดาวพฤหัสนี้นะจึงเสมือนตัวตนของคุณโคจรกลับมายังจุดเดิม12 ปีถึงจะโคจรกลับมาที่เดิม1ครั้งดังนั้นสิ่งใดที่คิดไว้ยังไม่ได้ทำนะคะเร่งทำนะคะจะสมหวังภายในเดือนเมษายน 2567 เพียงแต่ในช่วงเวลานี้ที่ดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลังอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองหัวใจกระเพาะปัญหาเรื่องของการงานบ้านที่อยู่อาศัยความรักรวมถึงคดีความจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเดือนที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือเดือนตุลาและพฤศจิกายนค่ะหากพื้นดวงเดิมคุณมีดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีเมษดาวพระศุกร์ดวงนี้เป็นประอ่อนกำลังดาวศุกร์ธาตุน้ำตัวแทนน้ำฝนอยู่ในราศีธาตุไฟดังเช่นน้ำฝนที่โปรยลงมาก็จะโดนไฟเผาทำลายอย่างง่ายดายพื้นดวงเป็นคนรักสวยรักงามมีอารมณ์ศิลปินดาวศุกร์แทนเรื่องของความรักการเงินความสุขทางโลกโคจรกุมลัคนาจึงมีความอยากปรารถนาให้มีความสุขในชีวิตคู่และฐานะทางการเงินถึงแม้จะสุขน้อยก็ขอให้ได้สุขถึงมีน้อยก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีดาวพฤหัสโคจรมาในครั้งนี้เหมือนมีผู้ใหญ่มาคอยจับจ้องอยากทำอะไรก็เหมือนมีอุปสรรคมีปัญหามีศัตรูคู่แข่งด้วยดาวพฤหัสดวงนี้มีอำนาจเหนือกว่าคุณเพราะเป็นดาวรายปีและได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยดาวพฤหัสมีอำนาจเหนือกว่าเป็นดาวรายปีเป็นราชาโชคคุณจึงเหมือนเจอศัตรูตัวเออาจเป็นศัตรูทางการเงินศัตรูทางความรักผู้ใหญ่อาจจะจับจ้องผิดคุณอยู่แต่ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสดวงนี้คนที่เคยจับจ้องคุณกำลังอ่อนแรงอ่อนกำลังดูเหมือนศัตรูของคุณกำลังอยู่ในช่วงพักเบรกค่ะคู่แข่งจะแพ้ภัยตนเองหากพื้นดวงเดิมคุณมีดาวเสาร์โคจรลอยอยู่ในราศีเมษดาวเสาร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งมิตรค่ะในพื้นดวงคุณก็คือพ่อเสือหรือแม่เสือสาวโหดอึดอดทนมากกว่าดาวพระเคราะห์ดวงอื่นตัวคุณนั้นเก่งได้ด้วยตนเองชอบทำงานพูดน้อยต่อยหนักการมาของดาวพฤหัสครั้งนี้จึงถือว่าศัตรูเดินทางมาถึงตัวค่ะคุณจึงเกิดความรู้สึกอึดอัดที่จะต้องอยู่ในกรอบในกฎเหมือนมีคนถือไม้เรียวคอยคุมคนนั้นอาจจะเป็นเจ้านายหรือคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าเราคอยจะมาล้ำเส้นให้เราเปลี่ยนตัวตนหรือคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปจากเดิมแต่ในช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังอ่อนกำลังทำให้คนใดหรือสิ่งใดที่ทำให้คุณอึดอัดคนนั้น สิ่งนั้นก็จะบรรเทาเบาบางลง แต่ต้องระวังเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองและผู้ใหญ่ภายในบ้าน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคเครียด เม็ดเลือด และกระดูก ยิ่งถ้าในทักษาดาวพฤหัสเดิมเป็นอายุโคจรเป็นกาลี ยิ่งต้องระวังให้มาก เพราะถือว่าเป็นเกณฑ์คาด หากเจ็บป่วยจะรักษากับโรงพยาบาลไหนต้องมี Second Opinion หรือลองปรึกษาแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยดูค่ะหากพื้นดวงของคุณมีดาวราหูอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพระราหูดวงนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชค พื้นดวงของคุณก็จะเป็นคนรักอิสระไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบ คิดนอกกรอบ มีไหวพริบ ชอบเดินทาง การมาของดาวพฤหัสครั้งนี้ถือว่าศัตรูมาถึงตัว ถ้ายอมรับและเปิดใจ ปรับเปลี่ยนตนเองบ้าง ที่เทาจะเริ่มขาว ที่ไร้ระเบียบจะอยู่ในกรอบ ที่ใจร้อนจะมีเหตุผล ที่หลงจะมีสติมากขึ้น กลับเป็นผลดี เพราะดาวทุกดวงมีดีมีเสียในตัวของมัน 85 ดาวนักปราชญ์เก่งทั้งบูทั้งบุญ เพียงแต่ต้องระวังเรื่องคดีความ ถ้าทำอะไรที่ไม่โปร่งใส ความจริงจะปรากฏก็ในคราวนี้ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลัง ดาวพฤหัสดาวคุณธรรมโคจรอ่อนกำลัง คนที่คอยเตือนสติของเรากลับเป็นเอง ว่าแต่เขาอีเนาเป็นเอง ความยุติธรรมไม่ปรากฏระมัดระวังการทำผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย คุณอาจจะต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะเพิ่ม ทั้งๆที่เราถูก เราก็จะโดนยัดคดี ทำอะไรให้ถูกต้องไว้ก่อนจะปลอดภัย หากคุณมีดาวเกตโคจรลอยอยู่ในราศีเมษ คุณเกิดมามีดาวเกตกุมลัคนา ถือว่าคุณเป็นผู้มีบุญมาเกิดค่ะ ดาวเกตดาวแห่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุณ ถือว่าพื้นดวงชะตาคุณมีความคิดสร้างสรรค์เป็นตัวของตัวเองและชอบช่วยเหลือคนค่ะ ดาวพฤหัสนั้นนะเข้ากันได้ดีกันกับดาวเกต ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรกุมลัคนาในดวงชะตาเกิด จึงเป็นปีที่มีโอกาสได้เข้าไปสัมพันธ์กับศาสนาโหราศาสตร์จิตวิญญาณ คุณจะมีโอกาสได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ดูเหมือนว่าชีวิตในทางธรรมในปีนี้จะโดดเด่นกว่าในทางโลก ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสโคจรผิดปกติก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับคุณ ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์สมัยเรียน หรือได้เจอคนที่คุณเคยนับถือ และเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เรียนได้ศึกษาศาสตร์ลึกลับวิชาที่ยาก หรือได้รู้จักกับคนที่มีความรู้มาก ถือว่าเป็นช่วงที่ได้ความรู้ในการช่วยเหลือคนรอบข้างได้มากขึ้น ทางธรรมเด่นทางโลกไม่เด่นนั่นเองนะคะหากคุณมีดาวมฤตยูโคจรอยู่ในราศีเมษในพื้นดวงกำเนิด พื้นดวงคุณเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง อาจมีโรคประจำตัว เคยผ่านความเป็นความตาย หรือมีเรื่องให้เกิดความทุกข์อยู่เสมอ ด้วยดาวมฤตยูตัวแทนของกรรมนำมาเกิด ดาวมฤตยูถือว่าเป็นดาวที่แทนความอาเพศเสียหาย จึงไม่มีดาวดวงใดสามารถทำร้ายคุณได้ยกเว้นดาวเกต ซึ่งนานๆจะมาส่งผลสัมพันธ์กับดาวมฤตยูเสียครั้งหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสโคจรผิดปกติถึงตัวคุณในครั้งนี้ จึงถือว่าดาวพฤหัสไม่ได้สร้างความเสียหายให้กันกับคุณค่ะ ดาวพฤหัสยังให้คุณเหมือนผีเจอพระ ก็จะได้เรื่องของบุญกุศลนั่นเอง คุณอาจจะได้เจอครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่นับถือที่ห่างกันไปจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง บางคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการศึกษาต่างประเทศ การศึกษาออนไลน์ การศึกษาปรัชญาโหราศาสตร์ศาสนา และเรียนรู้ในสิ่งที่สนใจจนแตกฉาน ควรเรียนด้านการแพทย์แผนโบราณ องค์ความรู้โบราณโดดเด่น แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องเฝ้าระวังเมื่อดาวมฤตยูสัมพันธ์กันกับดาวดวงใด ก็จะส่งให้ ดาวดวงนั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังลง ดาวมฤตยูสัมพันธ์ถึงดาวพฤหัส ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกันกับดาวพฤหัส คือหัวใจกระเพาะสมอง หากพื้นดวงกำเนิดของคุณไม่มีดาวใดลอยอยู่ในราศีเมษ แต่มีดาวลอยอยู่ในราศีตุล คุณสามารถรับฟังคำทำนายที่ให้ไว้เมื่อสักครู่ได้ค่ะ โดยจับเอาดาวที่ลอยอยู่ในราศีตุลมาผสมกับดาวพฤหัสเป็นสำคัญ แต่หากว่าพื้นดวงของคุณไม่มีดาวลอยอยู่ในทั้งราศีเมษและราศีตุล ดาวพฤหัสถือว่ามีอิทธิพลถึงตัวคุณอย่างเต็มกำลัง ดาวพฤหัสคือตัวแทนของผู้ใหญ่ การเรียน ศาสนา การรักษา โคจรเดินถอยหลัง โคจรกลับไปทำในสิ่งที่ทำค้างคาไว้ ที่คุณยังทำไม่เสร็จจะได้กลับไปทำต่อ หรือเริ่มต้นใหม่ ซึ่งก็จะมีผลทั้งทางด้านดีและด้านร้าย เช่น การรื้อคดีความ การกลับไปเรียนต่อ การเปลี่ยนแนวทางการรักษาโรค เป็นต้น ดาวพฤหัสขณะนี้โคจรมีกำลังเพราะได้ตำแหน่งราชาโชค ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลัง แนะนำทำบุญสร้างพระประธานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางสมาธิ ทำบุญกับพระอริยสงฆ์ที่มีสมณศักดิ์ หรือทำบุญกับวัดที่เกี่ยวพันกับกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ในอดีตถึงปัจจุบัน ทำบุญกับโรงเรียนและมูลนิธิของโรงพยาบาลที่อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเสริมกำลังดาวพฤหัสราชาโชคให้เข้มแข็งแข็งแรง สำหรับท่านไหนที่สนใจตรวจดวงชะตาในช่วงดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลังก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ